ทำไมสาวๆเชียงตุงกับสาวลาวถึงอยากจะมีสามีเป็นคนไทยกันนะคะ ก็คือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีคำถามที่พี่ FC ถามเข้ามานะคะว่าทำไมสาวเชียงตุงกับสาวลาวถึงอยากจะมีสามีเป็นคนไทยกันนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือชาวไทยเนี่ยสื่อสารพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจกันมากที่สุดนะคะ ข้อ2นะคะอาจจะรวยหรือว่ามีฐานะดูแลกันได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าอาจจะเจอคนที่รวยหรือเปล่า ถ้าโชคดีก็อาจจะเจอคนที่รวยหรือว่าคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะก็คืออาจจะเป็นคนดีนะคะสำหรับเขาหรือว่าสำหรับในสายตาเขานะคะ เพราะว่าทุกๆประเทศนะคะ มีทั้งคนดีและไม่ดีเนาะอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนว่าจะเจอกันในแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเจอไม่ดีก็อาจจะเลิกลากันไปได้ก็มีแบบนี้นะคะ ได้แฟนเป็นคนไทยแล้วก็แบบสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ ข้อที่4นะคะ มีแฟนเป็นคนไทยแล้วรู้สึกไฮโซมากๆเลยนะคะ ตรงนี้หลายๆคนมีแฟนเป็นคนไทยก็รู้สึกไฮโซจริงๆนะคะ เมื่อกลับมาเชียงตุงอะไรแบบนี้เนาะรู้สึกดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะก็จะชื่นชมนะคะ ว่ามีแฟนเป็นคนไทยรู้สึกดูดีขึ้นมาทันทีเลยอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่5นะคะก็หนุ่มไทยโตหอมนะคะ ก็คือแบบชอบความสะอาดนะคะ อันนี้คือส่วนมากนะคะ นี้แล้วแต่ส่วนบุคคลนะคะ ส่วนมากเราดูก็จะเป็นคนรักความสะอาดนั่นเองนะคะ หนุ่มไทยเนี่ยเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนนะคะ ก็คือไปมาลาไหว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรานับถืออะไรเนี่ยก็ไปมาลาไหว้นะคะ ก็คือเป็นประเพณีของประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะก็คือส่วนมากเนี่ยจะมีแบบมารยาทในการแบบ ไหว้อะไรแบบนี้เนาะไม่ว่าจะเจอชาวต่างชาติหรือว่าไปประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะมีการไหว้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นประเพณีของประเทศไทยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเชียงตุงเนี่ยก็จะมีแต่ไม่ได้ยกมือไหว้นะคะ แค่บอกว่ายินดีค่ะก็คือขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะเนี่ยอันนี้ส่วนมากไม่ค่อยใช้กันเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการจับมือกันเนาะจับมือสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่แบบเนี้ยก็คือจะจับมือกันส่วน ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเวลาเจอกันก็จะทักทายกันเองไม่มีการสวัสดีเหมือนประเทศไทยนะคะ ก็คือประเพณีแต่ละ ท้องที่เนี่ยมันแตกต่างกันไปแบบนี้เนาะก็มีพี่ FC ถามเข้ามานะคะว่ามีแฟนเป็นคนไทยอ่ะเพื่อความอยู่รอดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะก็ไม่เสมอไปนะคะ อันนี้อยู่ที่บุคคลว่าจะแบบชอบคนที่แบบ รวยหรือเปล่า หรือว่าชอบคนที่แบบพอมีพอกินช่วยกันทำมาหากินหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่บุคคลคนนั้นนะคะ ว่าจะเลือกคบอะไรแบบไหนเนาะตรงนี้นะคะ จะอยู่กันรอดหรือว่าไม่รอดเนี่ยตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ อยู่ที่บุญวาสนาของเราด้วยนะคะ อีกคำถามนะคะ ถามว่าระหว่างหนุ่มไทยเนี่ยกับหนุ่มจีนเนี่ยจะเลือกแบบไหนนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับตัวใหม่เองนะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นคนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือว่าคนไทยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ บุญวาสนาเราจะตรงกันไหมอะไรแบบนี้เนาะสาวๆบางคนเนี่ยก็อาจจะเลือกคนรวยก็ได้ อันนี้ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าอาจจะเลือกคนที่แบบพอมีพออยู่แล้วก็มีหน้าที่การงานที่มั่นคงอะไรเนี่ยมันก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้เนาะมันไม่ได้เสมอไปคือแล้วแต่ว่าคนนั้นอ่ะจะชอบคนรวยหรือเปล่าบางคนเนี่ยก็เห็นแก่เงินนะคะ บางคนอันนี้คือไม่ได้พูดถึงใครนะคะ หมายถึงบางคนที่เราเคยเจอมานะคะ ก็คือบางคนก็ชอบคนรวยแหละ อย่างเช่นคนจีนรวยก็คือชอบนะคะ ชอบคนจีนแต่อยู่ไปอยู่มามันอาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้คือบางทีอยากการสื่อสารกับชาวจีนอะไรแบบนี้คือเราสื่อสารกันไม่ได้ ถ้าเราอยากจะได้แฟนคนจีนหรือว่าคนที่รวยเนี่ยเราต้องไปศึกษาภาษาของเขาก่อนนะคะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเธออยากจะได้ฉันเป็นสามีเนี่ยก็ไปเรียนภาษาของฉันมาก่อนอะไรแบบนี้บางคนก็คือตั้งใจไปเรียนภาษานะคะ ภาษาจีนอะไรแบบนี้เนาะเรียนโดยเฉพาะเลยนะคะ เรียนแล้วก็พอได้ภาษาจีนน่ะก็ไปอยู่กับ สามีที่ประเทศจีนนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ คือมันน้อยมากเลยที่จะมีแฟนเป็นคนจีนนะคะ อีกอย่างคือชาวเชียงตุงเนี่ย จะแบบ เรียนน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเรียนภาษาอื่นๆอะไรแบบแต่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะมันส่วนน้อยมากเนาะที่จะมีแฟนเป็นคนจีนอะไรแบบเนี้ยคือเราจะมีแฟนเป็นคนจีนเนี่ยเราต้องศึกษาภาษาเขาให้แบบสื่อสารกันรู้เรื่องก่อนส่วนหนุ่มไทยเนี่ยเราไม่ต้องไปเรียนเลยเนาะเราสามารถพูดคุยสื่อสารกับหนุ่มไทยได้แบบสบายมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโอกาสที่แบบว่าสาวเชียงตุงเนี่ยอยากจะมีสามีเป็น ชาวไทยมากที่สุดมากกว่าชาวจีนนั่นเองนะคะ มีเคสหนึ่งนะคะที่แบบว่าสาวเชียงตุงเนาะก็อยากจะมีแฟนต่างประเทศบ้าง อย่างเช่นหนุ่มญี่ปุ่นเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ติดต่อมาทาง สาวเชียงตุงนะคะ ก็คือติดต่อมาทางแม่สื่อนี่แหละแม่สื่อก็ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ไปส่งให้กับหนุ่มชาวญี่ปุ่นนะคะ พอทีนี้ชอบแล้วตกลงกันแล้วอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ส่งสาวเชียงตุงเนี่ยไปเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ พอไปเรียนภาษาญี่ปุ่นได้แล้วเนาะก็ส่งสาวเนี่ยไปอยู่กับแฟนที่ญี่ปุ่นเลยนะคะทุกวันนี้ก็ได้แฟนญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อก่อนมีนะคะเขาก็จะมีแม่สื่อนี่แหละมาขอรูปภาพส่งให้คนนี้คนนี้บางคนก็กลัวนะคะบางคนก็กลัวไม่ค่อยไว้ใจอะไรแบบนี้นะกลัวจะแบบนำลูกสาวเขาเนี่ยไปขายต่างประเทศหรือเปล่ามันก็มีข่าวให้เราเห็นเยอะแยะมากมายแบบนี้ก็มีเนาะเราต้องเชื่อใจไว้ใจคนที่เขาจะพาเราไปเนี่ย ให้มากที่สุดนะคะบางคนคนที่เรารู้จักอ่ะมันก็ยังไม่ไว้ใจอะไรแบบนี้เนาะต้องพา ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาให้เราด้วยนะคะมาหาเราแล้วก็มาพูดคุยเราว่าโอเคตกลงกันชอบแล้วอะไรแบบนี้เนาะถึงจะส่งเข้าไปเรียนภาษาญี่ปุ่นพอได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วถึงจะเอาสาวเชียงตุงเนี่ยไปอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ คนในหมู่บ้านเนาะก็มีแฟนเป็นสิงคโปร์อะไรต่างๆแบบนี้ก็มีเนาะคือแล้วแต่นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเจอเนื้อคู่เราอยู่ประเทศไหนอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นประเทศไทยมากที่สุดเลยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อมีสาวเชียงตุงไม่ว่าสาวเชียงตุงหรือว่าสาวลาวอะไรแบบนี้เมื่อมีแฟนเป็นต่างชาติไม่ว่าเป็นชาวสิงคโปร์ชาวจีน ชาวไทยอะไรต่างๆเนี่ยพ่อแม่จะเป็นห่วงมากนะคะเพราะว่าลูกนะคะต้องไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะพ่อแม่ก็ต้องเป็นห่วงลูกเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะก็กลัวจะแบบว่าเจอคนไม่ดีก็กลัวจะแบบไปโดนหลอกบ้างแล้วก็นำไปขายบ้างอะไรแบบนี้ต่างๆนะคะก็ส่วนมากก็จะแบบไม่ค่อยแบบให้มีแฟนเป็นคนต่างชาติมากกว่าคนในเชียงตุงเองอะไรแบบนี้เนาะเมื่อก่อนตอนใหม่เข้าประเทศไทยใหม่ๆนี้นะคะแม่เนี่ยเป็นห่วงมากเพราะว่าอีกอย่างคือมือถือเราก็ไม่มีด้วยนะคะตอนนั้นอย่างเช่นหมู่บ้านกังนาเนี่ยเขาแบบมีมือถือบ้านอะไรแบบนี้เนาะก็ไปขอเบอร์เข้ามาแล้วก็จดให้ลูกสาวนะคะแม่ก็จะบอกว่าเมื่อไปถึงกรุงเทพอะไรแบบนี้เนาะก็ถ้าเกิดมีมือถือขึ้นมาเนี่ยก็ค่อยโทรหาแม่นะอะไรแบบนี้ก็เราก็จดมือถือจดเบอร์มือถือไว้ใส่ในกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยนะคะก็เมื่อเราไปถึงที่ประเทศไทยเนาะตอนนั้นเรายังไม่มีเงินอะไรแบบนี้ยังเป็นหนี้เขาอยู่แบบนี้เนาะเราก็เลยไปหาเงินนะคะก็คือหามาได้สักพักหนึ่งได้มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะก็ไปซื้อตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาจะใช้โนเกกันหรือเปล่านะคะตอนนั้นนะเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาก็ได้มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะโทรหาแม่นะคะโทรหาเขาก่อนแล้วก็ให้เจ้าของโทรศัพท์เนี่ยก็มาเรียกแม่นะคะเพราะมันอยู่ไม่ไกลเองเพราะว่าหมู่บ้านกลางนานี้เองนะคะเพราะมันไม่ไกลกันมากนะพอเราโทรกลับเนี่ยโหแม่ดีใจใหญ่มากเลยเพราะว่ากลัวเราเนี่ยจะแบบถูกหลอกไปขายอะไรแบบนี้นะคะแม่เนี่ยเป็นห่วงคือร้องไห้ทุกวันเลยนะคะแม่บอกแบบนี้เนาะแล้วแม่ก็จะสอนตลอดนะคะว่าใครชวนไปไหนอะไรยังไงนะคะก็อย่าไปนะคะคือจะสอนแต่เรื่องนี้ตลอดเลยนะคะว่ากลัวเขาจะนำลูกสาวนี่แหละไปขายต่อหรือว่าโดนหลอกไปอะไรแบบนี้นะคะแม้แต่ชาวไทยก็ยังไม่ค่อยไว้ใจอะไรแบบนี้เนาะคิดดูดีๆนะคะถ้าเป็นชาวจีนหรือว่า ชาวต่างชาติหรือว่าชาติอื่นๆเนี่ยแม่จะคิดมากขนาดไหนนะคะตรงนี้ย้อนกลับไปในอดีตก็รู้สึกตลกเหมือนกันนะคะตรงนี้เพราะว่าแต่ละครั้งที่แม่โทรมาเนี่ยจะสอนตลอดเลยห้ามไปไหนห้ามโน่นนี่นั่นสารพัดอย่างเวลาไปทะเลก็เขาชวนไปก็อย่าไปนะอะไรเนี่ยถ้าเราไม่ไปเราก็จะเห็นไหมเนาะว่าประเทศเขามีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นหรือเปล่าอะไรเนี้ยเราก็แบบรู้ภาษาไทยแล้วอะไรแบบนี้เนาะเราก็ออกเดินทางด้วยตัวเองเวลาเราจะไปที่ไหนเนาะแม่ก็จะโทรถามตลอดเลยทีนี้มีโทรศัพท์บ้านแล้วนะเพราะว่าโทรศัพท์บ้านเนี่ยมันมาจากจีนนะคะเราก็ คือตอนนั้นอ่ะคือเขาให้มีกฎห้ามใช้โทรศัพท์บ้านนะเพราะว่าตอนนั้นคือยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเนาะก็แอบซื้อโทรศัพท์ที่ประเทศจีนนะคะแล้วก็มาใส่ที่บ้านก็เป็นโทรศัพท์มาบ้านนะคะก็โทรมาหาแม่ได้ตลอดเลยอะไรแบบนี้เนาะแม่ก็จะโทรถามเราตลอดนะคะว่า อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็โทรถามเราแบบเป็นห่วงลูกอะไรแบบนี้เนาะกลัวลูกจะโดนคนอื่นหลอกแล้วไปขายอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเคยมีนะคะในเชียงตุงเมื่อสมัย ก่อนนะคะ20 กว่าปีที่ผ่านมามีคนเชียงตุงนี่แหละไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะคะแล้วก็โดนหลอกไปขายที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือว่าส่งไปนอกประเทศมาเลเซียอะไรต่างๆแบบนี้ก็มีนะคะสมัยนั้นเนาะมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่หลายครั้งนะคะเห็นเพื่อนนะคะที่เล่าให้ฟังเนาะว่ามีพี่สาวเขานี่แหละไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็หายถึงตอนนี้ก็ไม่ติดต่อกลับบ้านเพราะว่าที่เชียงตุงเมื่อก่อนสมัยก่อนนะมันก็ไม่มีเบอร์ติดต่ออะไรแบบนี้เนาะถ้าไปแล้วก็คือเราก็ไม่รู้จะติดต่อญาติพี่น้องอะไรยังไงแบบนี้นะคะไปก็เลย ไปหายนะคะไม่รู้ไม่มีการติดต่อกลับมาหาที่บ้านเลยนะคะก็ทุกๆคนที่ไปแบบทำงานอยู่ต่างประเทศก็เป็นห่วงลูกสาวเนาะ แต่สมัยเนี้ยคือมีโทรศัพท์มือถือมี Facebook มีอะไรการสื่อสารกันเยอะแยะมากมายเนาะไม่ว่าใครจะไปไหนก็สามารถไปได้อะไรแบบนี้คือไม่ต้องเป็นห่วงมากเท่ากับเมื่อก่อนอะไรแบบนี้นะคะสรุปสุดท้ายนี้นะคะที่สาวเชียงตุงและสาวลาวเนี่ยเลือกหนุ่มไทยเป็นสามีนะคะก็เพราะว่าการสื่อสารกันรู้เรื่องเข้าใจกันนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างคือดูดีในสายตาชาวบ้านอีกด้วยนะคะตรงนี้เนาะใครๆก็อยากมีแฟนเป็นคนต่างชาติมากกว่าอะไรแบบนี้เนาะสุดท้ายนี้นะคะพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาที่สาวใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพิ่มพันทุกคลิปของน้องใหม่เชียงตุงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะเพราะมันเย็นแล้วนะคะตอนนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ โยกบ๊ายบายหน่อยสวัสดีค่ะอุ้ยกินอะไรเนี่ยฟังกันกันเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย